น้องข้าว สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ลองทักทาย FC ที่อยู่ในช่องนี้นะคะ ว่าตอนนี้น้องข้าวเป็นยังไงบ้างคะ
สบายดีค่ะ
แล้วตอนนี้น้องข้าวทำอะไรอยู่คะ
ก็ขายปลาเผาค่ะ
ขายปลาเผาที่เห็นอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ชุดเราเท่าไหร่คะ
150ค่ะ
150 ขายที่ไหนคะ
ค่ะ ขายที่ตลาดนัดนี่แหละค่ะ
ตลาดนัดไหนคะ
วันจันทร์ก็ข้างโรงเรียนหนูค่ะ วันพุธก็ข้างโรงเรียนหนู
แล้วก็ เสา
วันเสาร์โคกลังค่ะ
โคกลังใกล้บ้าน โรงเรียนอะไรคะเผื่อมีคนจะไปซื้อ
โรงเรียนอนุบาลเทพจิตค่ะ
โรงเรียนอนุบาลเทพสถิต อ๋อ อันนี้ชุดละ150 มีอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ
มีปลาและมีอะไรอีกคะ
มีปลาแล้วก็มีผักแล้วก็มีขนมจีนแล้วก็มีน้ำจิ้มให้เรียบร้อยเลยค่ะ
ทำไมขายถูกจังเลยคะ150 บาทได้กำไรเหรอคะ
ได้ค่ะ
ได้ โอเคค่ะ